วันนี้นะคะจะมาสรุป หก ลุคที่ใส่ได้กับตัว Mother of Pearl นะคะของ Matara Studio ค่ะ อาจจะรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ เอ๊ะ ใส่ยังไง ใส่กับลุคไหน ต้องแต่งตัวยังไงนะคะ เพราะ Mother of Pearl และงานศิลปะที่เราทำนะคะทำออกมาได้หลากหลาย แล้วก็หลายลุคมากๆ ลุคที่หนึ่งนะคะเป็นลุค elegant ค่ะ ลุคนี้เมื่อคิดว่าแบบต้องแต่งตัวที่หรูหราปุ๊บ ผู้หญิงหลายคนอาจจะ panic นะคะ อย่างลุคอะไรที่ทำให้ดูหรูหรา ใส่กระโปรงยาว ต้องมีการแต่งตัวที่ค่อนข้าง formal แบบนี้ บางทีเครื่องประดับที่เป็น Mother of Pearl หนึ่ง ชิ้น เข้าไป complete look แบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเพิ่มความหรูหราแบบไม่มากเกินไป ลุคที่จะไปงานหรูหราแบบนี้อาจจะเป็นทั้งดินเนอร์บ้าง หรือว่าไปงานรับรางวัล หรือว่าไปงาน celebrate ต่างๆนะคะ ที่แบบเป็นงานค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการแต่งตัวที่แบบมากขึ้นกว่าปกติ การใส่ maxi dress แล้วก็คู่กันกับเครื่องประดับที่ทำมาจากประกาย Mother of Pearl ก็เข้ากันได้ดีค่ะ ลุคที่สองนะคะคือ Modern Minimal Look ตัว Modern Minimal Look เนี่ยคือลุคที่เป็นลุคแรกที่ตอบโจทย์ทางดีไซเนอร์ที่เป็น Creative Director ของเรานะคะ หรือ Co-founder ของเราก็คือคุณแตงโมนั่นเอง ตอนเกิด Matara High Jewelry ที่มี Mother of Pearl เข้ามาตอนแรกเลยอะเราต้องการเน้นย้ำความสวยงามของตัว Material คือตัว Mother of Pearl นั่นเท่านั้นเอง ดังนั้นลุคที่จะก่อให้เกิดความ minimal ได้ก็คือใช้ตัว Mother of Pearl คู่กันกับตัว Setting สวยๆ งานเนียบๆ ก็จะก่อให้เกิด minimal look นะคะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ Matara High Jewelry อย่างเดียวแล้ว เรามีทั้งตัว Silver and Mother of Pearl ด้วย ยังไงก็สามารถมาเช็คตัว look minimal ตัวนี้ได้นะคะ ก็มีรูปทรงเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมทรงกลม หรือว่า signature เข้าไปนิดนึง อยู่ในผลงานตลอดทั้งปีเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมงานใหม่ๆกันนะคะ ลุคที่สามค่ะ ของผู้หญิงที่จะใส่ตรงนี้ได้จิโน่วันนี้จึงกำลังใส่อยู่ ก็คือเป็น Romantic Look นะคะ ก็คือเน้นความสวยหวานลวดลายแล้วก็รูปทรงที่มี combination ที่หลากหลาย มีลายเส้นเยอะๆ แบบนี้นะคะ ก็จะให้ลุคที่เป็น Romantic Look เพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะคะ สีที่จะให้ความโรแมนติกมากยิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นตัว Mother of Pearl ที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีแบบออกแบบกึ่งหวานๆ ขึ้นกับตัวเรือนเงินอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ลุคที่สี่ก็คือ casual look นั่นเอง ตัว casual look นะคะก็คือเป็นวันที่แบบผู้หญิงแบบแต่งตัวสบายๆ อาจจะอยากแค่ใส่แบบว่ากางเกงวอร์มเสื้อ jumper แต่ว่าใส่ต่างหูสตัดหนึ่งอัน ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเราก็แนะนำเป็นคลาสสิกมุก pearl stud แต่วันนี้เราอาจจะใส่ตัว pearl stud ที่เป็น Mother of Pearl ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็อยากให้เช็คตัวที่มันเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งเดี๋ยวจินจะให้ insert นะคะ ภาพก็จะเป็นการเจีย Mother of Pearl เป็นรูปทรง เพชรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรง brilliant cut ทรง emerald shape หรือว่าทรง cushion ซึ่งอันนี้ก็คือออกแบบโดยคุณแตงโมเหมือนกัน ก็คือใส่เป็นติ่งหู stud ติ่งหูได้ค่ะ อันต่อมานะคะเป็น monochrome look monochrome look ก็คือเป็นเหมาะกับลุคที่ใส่ขาวดำหรือใส่สีสีเดียวเป็นสี earth tone อะไรแบบนี้นะคะ ตัว Mother of Pearl เนี่ยเหมาะมาก ๆ กับการที่จะใส่สูทดำทั้งตัว แล้วก็ใส่ Mother of Pearl ที่มีความระยิบระยับความเป็นประกาย อย่างตัว dangle แบบนี้ก็จะเพิ่มความสนุกสนานให้กับตัว monochrome look มากยิ่งขึ้นค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เป็นกึ่งคล้ายๆกับ formal คือคนที่แต่งตัวไปทำงานแบบที่อยากได้มีความเป็น professional look มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัว Mother of Pearl ก็จะสร้างความทั้งสองแบบนะ คือสร้างความอ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความแบบว่า modern มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราเลือกตัวที่เป็น Mother of Pearl คู่กับ Silver นั่นเองค่ะ ยังไงนะคะจินก็ขอเอ่อไกด์หรือว่ามีการ lead นำนะคะว่าตัว Mother of Pearl เนี่ยไม่ได้ใส่ได้กับลุคหวานอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าลุคใดลุคหนึ่งนะคะ แต่สามารถใช้ได้และก็สวมใส่ mix and match ได้ถึง หก ลุคเลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ